อดใจไม่ไหวทุกคน เมื่อกี้เดินไปหลังบ้าน ไปเด็ดดอกไลลักนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะมาวางไว้ที่ห้องรับแขกนะคะ กลิ่นหอมมากเลย หอมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมกำลังบาน พอเขาเริ่มบานกลิ่นมันก็เริ่มหอม หอมจริงๆทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ดอกไลลักพี่หนิงปลูกไว้หลายต้นเลยทีเดียวค่ะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ออกสี ม่วงอ่อนๆนะคะ อีกหลังบ้านต้นใหญ่ๆก็จะเป็นสีม่วงแบบเข้มๆเลย แล้วก็มีสีขาวด้วย หน้าบ้านมีสีขาวด้วยนะคะ ปีนี้อากาศไม่ค่อยดี ไลลักก็จะออกดอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ อย่างต้นนี้ก็ออกแค่สามช่อ แต่ต้นหลังบ้านนี่ออกเยอะเลยทีเดียวประมาณน่าจะห้าสิบช่อได้ สวยค่ะ เลยเอามาฝากทุกคน หอม หอมชื่นใจเลยค่ะ อะไรที่เมียฝรั่งอย่างเราๆเนี่ยไม่ควรจะทำเวลาที่ไปบ้านเพื่อนนะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ บางครั้งก็คนอาจจะมองข้ามว่ามารยาทนะคะ ทางสังคมก็สำคัญเหมือนกัน โดยเฉพาะไปบ้านเพื่อนเนี่ยเราต้องให้เกียรติเจ้าของบ้านนะคะ มาฟังกันค่ะว่าวันนี้พี่หนิงจะแชร์แบ่งปันอะไรให้กับทุกคนได้รับฟังกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วกับอรวีแม่บ้านอเมริกา ขอบคุณที่ทุกคนมาเป็นกำลังใจมารับชมวิดีโอค่ะ ยินดีมากๆเลยที่ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ วันนี้เรามาคุยกันแบบสบายๆนะคะ กับกลิ่นหอมๆของดอกไลลักที่เพิ่งไปเด็ดมาจากสวนหลังบ้านเมื่อสักครู่นี้นะคะ หอมจริงๆค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ วันนี้จะมาพูดคุยแบบสบายๆ เราจะพูดคุยเรื่องมารยาทของเมียฝรั่งนะคะ มารยาทที่เวลาเราเจอเพื่อนเนี่ย เมียฝรั่งเจอกันเนี่ย อะไรที่เราไม่สมควรที่จะทำ หรืออะไรที่เราไม่สมควรที่จะพูดนะคะ พูดคุยกับเพื่อนนะคะ จะทำให้นะคะ การสนทนาของเราเนี่ย ไม่ไม่มีความสุขเลย ถ้าเราใช้คำพูดแบบนี้กับเพื่อนนะคะ ก็เป็นความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆ จากประสบการณ์จริงที่พี่หนิงเคยได้สัมผัสมานะคะ แล้วก็ได้รับฟังได้พูดคุยกับน้องๆหลายท่านเลยทีเดียวว่าพี่หนิงรู้สึกอึดอัดจังเลยเนาะเวลาที่มีใครมาถามเราแบบนี้ ถ้าเราอยากจะตอบเขาแต่บางครั้งเราก็ไม่อยากจะตอบบางทีเขาก็ถามมาเหลือเกินบางทีเราก็จำเป็นเราก็ต้องพูดไปนะคะบางทีพอเราพูดไปแล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าที่เราพูดไปเนี่ยมันใช่เขาเหมือนกับว่าเรานี่ขี้โม้ขี้อวดขี้คุยไปนะคะก็นานาจิตตังแล้วแต่ว่า ใครจะคิดยังไงนะคะ แต่สิ่งที่พี่หนิงอยากจะพูดคุยวันนี้ก็คือว่าคำพูดที่ทำให้เพื่อนรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียหน้าเนี่ยมันเป็นคำพูดที่เราไม่สมควรที่จะพูดเลย มันเป็นมารยาททางสังคมนะคะ สิ่งสิ่งแรกเลยนะคะพี่หนิงจะหยิบยกมาพูดแค่ สองสาม เรื่องเนาะที่จริงมันมีมีเรื่องเยอะแยะมากมายนะคะ มันมารยาทเนี่ยมันมีอะไรที่เราไม่ควรที่จะมองข้ามนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันในการพบเพื่อนในการเข้าสังคมมารยาทเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย สิ่งที่ไม่สมควรที่จะถามกันเลยเวลาที่เจอกันนะคะเมียฝรั่งเจอกันเนี่ยทำไมต้องถามว่าสามีเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่นะคะได้รับเงินเดือนเท่าไหร่หรือทำงานอะไรนะคะทำไมเราจะคบกับเพื่อนสักคนเนี่ยทำไมเราต้องไปถามถึงเรื่องสามีเขานะคะเพราะว่าเราไม่ได้คบที่สามีเขานี่เราคบกับเพื่อนนะคะเรามีอะไรเราก็แชร์กันเราเป็นคนไทยกันใช่ไหมคะเราก็มีอะไรเราก็คุยกันหรือว่าแลกเปลี่ยนแล้วก็ให้คำแนะนำกันใครมาอยู่ก่อนมีคำแนะนำดีๆก็แนะนำซึ่งกันและกันนะคะเวลาเจอกันก็แนะนำสิ่งดีๆให้กันแบบนี้จะดีกว่านะคะถ้าเราอาพอเจอกันครั้งแรกก็เราก็ไปถามว่าสามีเขาเนี่ยทำงานเงินเดือนเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดว่าเขาอยากจะตอบหรืออ่าบางคนไม่อยากจะตอบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าคำถามนี้มันเป็นคำถามที่ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดใจนะคะมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าไม่สบายใจทำให้คู่สนทนาเราเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ค่อยดีแล้วนะคะทำให้เกิดการอึดอัดกันนะคะจะทำให้วงสนทนาเป็นไปไม่ราบรื่นนะคะหรือไม่มีความสุขในการพบปะกันนะคะบางครั้งอาจจะได้เคยเจอกันแล้วครั้งสองครั้งนะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะรู้จักกันนานแค่ไหนหรือยังไงนะคะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวก็ไม่ควรจะถามนะคะแล้วอีกเรื่องนึงที่เราไม่ควรจะถามเพื่อนเลยก็คือว่าส่งเงินไปให้ที่เมืองไทยเนี่ยเดือนละเท่าไหร่นะคะถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเลยนะคะเราไม่สมควรที่จะไปถาม บางครั้งนะคะพี่หนิงเองก็เคยถูกถามนะคะแต่พี่พอพี่พอเราตอบไปก็ถามว่าโหขนาดนั้นเลยเหรอพี่บางทีเหมือนจะไม่เชื่อว่าเราส่งไปขนาดนั้นโหนี่จะต้องให้เราโชว์ statement ให้ดูเลยหรือยังไงนะคะถึงจะเชื่อนะคะบางครั้งนะคะการที่เราพูดไปเขาก็ไม่เชื่อแต่พอเขาก็อยากจะถามเราว่าเราส่งไปเท่าไหร่พอเราตอบแล้วก็ไม่เชื่อเราก็ไม่รู้ว่าถามมาทำไมนะคะนั่นก็เป็นคำพูดที่เสียมารยาทมากๆเลยนี่ทำให้คนที่รับฟังคนที่นั่งพูดคุยด้วยนี่ไม่สบายใจนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็ถามถึงว่าอยู่บ้านที่เมืองไทยซื้อบ้านหรือยังซื้อรถซื้อที่นาซื้อซื้อซื้อที่ไร่กี่แปลงแล้วอะไรอย่างนี้ก็จะถามไปถึงขนาดนั้นนะมันเป็นเรื่องที่เสียมารยาทมากๆนะคะพี่หนิงคิดว่าสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะโลกมันล้ำสมัยไปเยอะเหลือเกินนะคะความคิดเราก็ควรจะล้ำหน้าด้วยนะคะไม่ใช่ว่าย่ำอยู่กับที่หรือว่าเอาความคิดเดิมๆคำถามเดิมๆเมื่อสมัยนานมาแล้วเนี่ยอ่ามันเป็นคนก็จะถามเมียฝรั่งแบบนี้เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเมียฝรั่งไม่ได้เยอะแยะขนาดนี้เพราะว่าโลก การสื่อสารมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนตอนนี้ เดี๋ยวนี้ทุกคนสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็หาแฟนฝรั่งได้ง่ายมากๆเลยนะ เพราะว่ามีเว็บออนไลน์มีอะไรต่างๆที่สามารถที่จะติดต่อหาคู่ต่างชาติได้อย่างง่ายมากๆเลย ซึ่ง ซึ่งเปรียบกับสมัยก่อนเนี้ยมันยากมากๆเลยใช่ไหมคะ กว่าจะหาแฟนฝรั่งได้สักคนเนี่ยหมู่หนึ่งหมู่บ้านอาจจะมีแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้นะคะ ทั้งหมู่บ้านนี่คือได้สามีฝรั่งหมดเลยก็มีนะคะ ครึ่งหมู่บ้านเลยหรือว่าทั้งหมู่บ้านเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเรื่องที่เสียมารยาทก็คืออย่าไปละลาบละล้วงไปถามเรื่องส่วนตัวของเพื่อนมากจนเกินไป ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัด แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากสนทนากับเรานะคะ เป็นการที่เหมือนกับว่าเราไปทำให้วงสนทนานั้นชะงักไปเลยนะคะ ถ้าเราไปถามเรื่องส่วนตัวเกินไป เพราะว่าการที่เราพูดคุยกันเราควรจะถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบมากกว่าว่าอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรให้ปรึกษาได้นะ มีอะไรที่พอจะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือแบบนั้นจะดีกว่านะคะ ดีกว่าที่เรามาคบเพื่ออยากมามารู้ว่าเขาเรื่องส่วนตัวเขาเป็นยังไงนะคะ อยากรู้ว่าเงินนี้ อยากรู้แม้กระทั่งว่า ถ้าเป็นไปได้คงอยากจะรู้ว่าเขามีเงินเท่าไหร่ในธนาคารนะคะ บางคนก็อยากรู้จริงๆนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ เหมือนกับเป็นเรื่องที่ธรรมดาไปแล้วนะคะ แต่สำหรับพี่เองแล้วมันถือว่าเป็นเรื่องเสียมารยาทมากๆเลย และอีกเรื่องหนึ่งที่เวลาที่เรามาบ้านเพื่อนเนี่ย หรือว่าเพื่อนมาบ้านเราเนี่ยนะคะ สำหรับตัวพี่หนิงแล้วเนี่ย ถ้ามีแขกมาบ้านเนี่ยพี่หนิงจะต้อนรับหรือว่าให้เกียรติแขกที่มาเยี่ยมมากๆเลยนะคะ พี่หนิงจะดูแล อ่า แค่สิ่งเดียวเลยที่อยากจะ บอกคือคือว่าถ้าใครจะมาเยี่ยมเราหรืออะไรนะคะ มารยาทของเราเนี่ย อย่างพี่หนิงจะไปบ้านเพื่อนเราก็ต้องโทรแจ้งเพื่อนก่อนว่าเราจะไปนะ อย่างน้อยๆก็ถ้าไม่บอกล่วงหน้า สองสาม วันก็ควรจะบอกล่วงหน้าสัก ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง หรือถามว่าเขาว่างไหม ถ้าเราจะไปเยี่ยมเขาเวลานั้นเวลานี้ก็อย่างน้อยก็ให้เวลาเขาอย่างน้อยก็สักสามชั่วโมง เพราะว่าหนึ่งนะคะ บางคนก็อยู่บ้านสบายๆก็ไม่ได้เก็บบ้านไม่ได้อะไรนะคะ ถ้าเราบอกเขาล่วงหน้าเขาก็จะได้มีเวลาที่จะเก็บหรือว่าทำความสะอาดบ้านบ้างเวลาที่มีแขกมาก็จะได้ไม่รกจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นมารยาทที่เราควรจะบอกเพื่อนก่อนว่าเออเราจะไปนะอะไรเงี้ย อย่างเวลาที่เราไปบ้านเพื่อนบางคนก็ถือวิสาสะนะคะ ละลาบละล้วงนะ เจ้าของบ้านไม่ได้ไม่ได้พาทัวร์บ้านแต่ขอทัวร์บ้านผู้ เจ้าของบ้านเองนะคะ บางแบบนี้ก็มีนะคุณผู้ชม แต่ที่อเมริกามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เวลาที่เพื่อนมาที่บ้านเนี่ยก็จะพาเพื่อนชมห้อง ห้องน้ำห้องครัวห้องรับแขก ห้องทานข้าวนู่นนี่นั่น เขาก็จะแม้กระทั่งห้องนอนนะคะ ก็จะเปิดให้กันดูนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนอเมริกันนะคะ เขาจะชอบที่จะโชว์บ้านกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้เจ้าของบ้านเนี่ยพาทัวร์นะคะ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยขอขอเข้าไปดูนะคะ บางครั้งเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดให้ดู อย่างบางคนไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ย ก็จะไม่อยาก อันไม่ ยังไม่พร้อมที่จะให้ดูนะคะ แต่บางคนก็ขอวิสาสะก็คือขอเข้าชมเลยอะไรเงี้ย ขอไปดูด้วยแม้กระทั่งว่าเออเรา อ่าใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยบางคนก็เข้าไปดูนะคะที่จริงก็เราไม่ได้ต้องการที่จะให้ดูแต่ว่าพอเข้ามาดูของเราแล้วก็บางครั้งก็เหมือนกับว่าอืมของเขาก็อ่าอย่างงั้นของเขาก็มีงี้ของเขาก็มีนะของของเขานะยิ่งมีเยอะแบบนู้นแบบนี้เขาก็จะคุยเกทับเราอะไรเงี้ยแต่เราก็ถามว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณมีเยอะเพราะคนนี้คุณมาอยู่กี่ปีแล้วแล้วเรามาอยู่กี่ปีแล้วนะคะถัวเฉลี่ยแล้วแต่แต่ละปีเนี่ยเราซื้อของซื้ออะไรครั้งละเท่าไรอะไรเงี้ยมันก็เทียบกันไม่ได้เนาะบางคนก็มาอยู่สิบปีสิบห้าปีแล้วอะไรเงี้ยบางคนก็อยู่จนอ่าอเมริกาเป็นบ้านหลังที่สองแล้วอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งบางทีถ้าเรามาเจอเพื่อนหรือว่าน้องๆที่เขาเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่เนี่ยถ้าเราไปเสียมารยาทไปถามแบบนี้หรือไปทำแสดงกิริยาแบบนี้กับเขาก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีนะคะพี่หนิงเองก็เคยเจออ่ามีแขกๆมาบ้านเนี่ยก็จะมาแบบว่ามองเหมือนสายตามองดูกวาดว่าเราใช้เฟอร์นิเจอร์บ้านแบบไหนสไตล์แบบไหนหรือมองดูถูกอะไรเงี้ยนะคะแต่บางบางครั้งคนเขาไม่ได้คิดไงว่าเราเพิ่งจะเข้ามาอยู่หรือว่าบ้านเรากำกำลังอยู่ในช่วงที่จะต้องปรับปรุงนะคะเพราะว่าบางอย่างแต่ก่อนเนี่ยตอนที่พี่พี่หนิงมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆเหมือนกันนะคะพี่หนิงเพิ่งมาเนี่ยคุณพ่อบ้านเนี่ยก็อ่ายังไม่ได้ปรับปรุงบ้านนะคะเพราะว่าอ่าหลังจากที่อ่าอยู่คนเดียวเนี่ยเขาก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูแลอย่างผู้ชายอยู่บ้านคนเดียวเนาะก็ไม่ค่อยได้ดูดูแลบ้านอะไรเงี้ยปีปีสองปีแรกที่พี่หนิงมาอยู่เนี่ยก็คือพี่หนิงต้องมาอ่าดูแลอะไรหลายๆอย่างเลยแล้วก็ต้องมาโละอะไรทิ้งหลายๆอย่างแล้วก็ต้องหาซื้อข้าวซื้อของเข้ามาใหม่หมดเลยนะคะบางครั้งเนี่ยอ่าการที่ถ้าเรามีเพื่อนเนี่ยเข้ามาที่บ้านเนี่ยแล้วก็มามองเราเหมือนกับว่าอ่ามาทั้งๆที่มาเป็นแขกที่บ้านเราแต่ว่ามาทำตัวเสียมารยาทนะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่สมควรที่จะทำเลยนะคะแต่สิ่งที่เราสมควรที่จะทำเวลาที่มาบ้านเพื่อนนะคะก็คือชื่นชมโอ้โฮบ้านสวยจังเลยนะจัดบ้านดีจังเลยอย่างงู้นอย่างงี้นะโอ้โฮเข้ามาหอมแล้วก็ดูสะหอมกลิ่นสะอาดจังเลยพี่หนิงหรือว่าเอ่อคุณดูแลบ้านดีจังเลยเพื่อนดูแลบ้านจังดีจังเลยคือชื่นชมนะคะอย่างถ้าเกิดว่าในตู้โชว์เขามีอะไรที่แบบว่าโชว์อ่าใบประกาศนียบัตรหรือโล่เกียรติคุณอะไรต่างๆอะไรต่างๆที่เขาได้รับมาเราควรจะชื่นชมเขานะคะให้เขารู้สึกเอ่อรู้สึกดีใจนะคะเราก็จะดีใจมากกว่าที่เราจะไปบ้านเขาแล้วก็ไปถามเขาเรื่องเอ่อส่วนตัวเขาแบบนี้ดูเขาจะแบบนี้พี่หนิงคิดว่าหลายคนไม่พอใจนะคะเพราะฉะนั้นการคบเพื่อนการพูดคุยกับเพื่อนเราก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้เกียรติเพื่อนด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราจะถามหรือพูดอะไรก็ได้ที่ใจตัวเองอยากจะพูดหรือคิดอยากจะถามเพื่อนนะคะเราต้องคำนึงก่อนว่าถ้าเราถามเพื่อนไปแบบนั้นแล้วเพื่อนจะสบายใจไหมเพื่อนจะอ่าอึดอัดใจหรือเปล่านะคะ ให้สงวนคำพูดด้วยนะคะ เวลาพูดกับใครถึงแม้ว่าเราจะสนิทกับเขาแค่ไหนเรื่องส่วนตัวก็ควรจะให้ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ควรที่จะไปถามกันเกินไป ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งถ้าเพื่อนเขาอยากจะเล่าให้ฟัง หรือเขามีความไม่สบายใจยังไงเขาอยากเล่าให้ฟังเขาคงจะเล่าให้ฟังเองเราไม่จำเป็นต้องไปถามเขานะคะพี่หนิงมีความรู้สึกว่าการจะคบใครสักคนเนี่ยถ้าเราให้เกียรติเพื่อนนะเพื่อนก็จะให้เกียรติเรา แต่บางครั้งนะคะเราให้เกียรติเพื่อนแต่เพื่อนไม่ให้เกียรติเราเนี่ยเราก็จะเสียความรู้สึกนะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่าอ่า การจะคบใครสักคนหรือมีเพื่อนดีๆสักคนเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนี่ยอย่างบางครั้งเนี่ยชีวิตในต่างแดนเนี่ยมันทุกคนต้องทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาเลยอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าบางคนที่มาอยู่ที่เมืองนอกนานเกินไปก็จะใช้วิธีอ่าชีวิตแบบคนต่างชาติคือต่างคนต่างอยู่นะคะต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยสนใจกันอะไรเงี้ยฝรั่งนะถ้าเขาจะทำงานที่เขาเสร็จแล้วมอบหมายเสร็จแล้วคือเขาเสร็จนะถึงเราจะงานเหลืออยู่เขาก็ไม่มาช่วยเราหรอกนั่นคือเขาบอกว่านั่นเป็นงานของคุณแต่คนไทยเนี่ยนะพองานตัวเองเสร็จแล้วงานเพื่อนยังไม่เสร็จก็ยังมีน้ำใจช่วยเหลือนี่คนไทยเป็นคนที่นิสัยที่ดีนะคะเป็นเสน่ห์ที่ชาติอื่นๆใดๆในโลกเนี่ยไม่สามารถที่จะเลียนแบบได้เลย
เพราะว่าคน
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นคำเล็กๆน้อยๆที่พี่หนิงอยากจะพี่หนิงมาพูดวันนี้เนาะก็อ่าสัพเพเหระเนาะไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็พูดกันเรื่อยๆเล่นๆสบายๆอ่าเหมือน พี่น้องคุยกันเหมือนคนในครอบครัวคุยกันก็เพียงแต่อยากจะบอกว่าคำพูดบางครั้งมันคำพูดมันก็เป็นอะไรที่เราต้องอ่ารักษาอ่าท่าทีไม่ใช่ว่าเราคิดอะไรเราจะพูดอะไรเราก็พูดไปเลยเราไม่ได้คำนึงว่าอ่าคู่สนทนาเราจะรู้สึกยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังคำพูดนะคะเพราะว่าพูดอ่าแล้วทำให้คนอื่นเสียใจเสียหน้าเสียน้ำตาเนี่ยนะคะสามสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะทำเลยนะคะก็เล็กๆน้อยๆจากแม่บ้านอเมริกาพี่หนิงขอบคุณที่ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หนิงในการทำคลิปด้วยนะทุกคนขอบคุณมากมายที่เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ